เราก็เดินเล่นอยู่ที่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่เลเยอร์นะครับผม เรากำลังจะไปกินปูดองกัน อร่อยเลยครับ ฟิน ตอนนี้อยู่ที่อิแทวอนกันแล้วนะครับ แล้วก็กาแฟของเราครับ 4 ชิ้นประมาณ 2,500 วอนครับ อันนี้เป็นกาแฟ signature เขาเป็น honey บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้อากาศ-6 องศานะครับ หนาวเหมือนเดิม หนาวเลย หูแข็ง มือหายบ้าง หูหายบ้าง ต้องทวงคืนเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้กำลังเดินไปที่ตัวร้าน London Bagel Museum นะครับ ก็ลงจากสถานีมาทางออก2นะครับ ตรงนี้ก็เดินไล่มาอยู่ อีกนิดนึงน่าจะถึงแล้วครับ ย่านแถวนี้มันดูคุมโทนมากเลยอะสีโอ้คนเยอะมาก สมแล้วที่เป็นร้านฮิตตอนนี้ ประมาณ9โมงนะครับ ร้านเปิด8โมงคิวเท่านี้แล้วนะครับ คิวนะครับ68คิว ก็จองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีเบอร์เกาหลีก็แจ้งพนักงานนะครับ เดี๋ยวพนักงานเขามากดเบอร์ให้นะครับ แล้วก็จะได้คิวเราออกมา ก็พนักงานบอกว่ารอประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้คิวที่ได้นะครับ มีประมาณ 68 คิวครับ เราน่าจะเปลี่ยนแผนกันครับ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นตรงหมู่บ้านบุกชองนี่แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวน่าจะออกไปกินคาเฟ่ที่ผ่านมาแถวด้านหน้าแทนครับ น่าจะเปิดช่วง 10 โมงครับ อันนี้ก็ถ้าใครจะมากินอยากมาลองก็น่าต้องมาให้เร็วกว่านี้นิดนึงนะครับ แบบร้านเปิดเลยก็ได้ น่าจะชิลกว่าครับผม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคิวจะเยอะอยู่ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าขณะนี้มาประมาณ 9 โมงครับ ก็ยังรอประมาณแบบเกือบ70 คิวเลยครับ ยังไงไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาลองอีกที แผนที่เดินนะครับนี่ เราก็เดินเล่นอยู่ที่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็บ้านสวยจริงแถวเนี้ย แต่ว่าแถวนี้เข้าใจว่าก็มีคนอยู่จริงๆนะ เท่าที่เคยดูข้อมูลมาเขาก็บอกว่าให้ถ่ายรูปหรือทำอะไรก็อาจจะต้องเงียบๆหน่อย แล้วก็ระมัดระวังผู้อยู่อาศัยจริงๆด้วยนะครับแถวนี้ ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่เลเยอร์นะครับผมก็จะเป็นคาเฟ่ที่เราถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะก็อยู่แบบว่าลงจากสถานีรถไฟฟ้าเดินมาทางบุกชนฮานอกนะครับมันจะอยู่ข้างๆทางพอดีเลย นี่กาแฟอะไรนะ
เอสเปรสโซ่คาปูคาปูปาเน่ใช่ปะคาปาเน่คาปาน่า
คอมพานี่
เอสเปรสโซ่คาปาเน่
อ๋อโอเคเป็นเอสเปรสโซ่เหมือนเป็นเอสเปรสโซ่ครีม
ใช่ใส่ครีมด้วย
นี่ คืออเมริกาโน่
ใช่แต่จีเลือกเมล็ดเป็น dark choco นะคะชอบความ nutty
dark roast ไง dark roast
ไม่เป็น dark choco
เมื่อกี้เฮียสั่งอีกอันนึงเป็น
มันจะ
signature เป็น dark choco เหมือนกันเดี๋ยวรอดู
ใช่จีว่ามันมีความ nutty อ่ะมันแบบกินกับเค้กน่าจะอร่อย
สั่งเค้ก Earl Grey มานี่ครับ อร่อยเลยร้านนี้เอาจริงๆเค้กก็อร่อยเนื้อจะติดฟองๆนุ่มๆหน่อยแล้วก็จะมีแบบรสชาติ Earl Grey แล้วก็จะมีแบบเบอร์รี่เบอร์รี่เบาๆนิดนึง มาแล้วนะครับสองแก้วที่เราสั่ง signature นะครับ เป็นตัว Fresh Orange Tea นะครับอันนี้มันจะมาพร้อมกับเหมือนซอเบต์ข้างบนเลยนี่น่ากินมากแล้วก็จะเป็นกาแฟ signature ของเขานะครับข้างบนเหมือนจะเป็นครีมแล้วข้างล่างจะเป็นกาแฟตัวกาแฟช็อตเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง ครีมข้างบนก็แบบหนาๆหวานๆเลยพยายามกินให้แบบครีมเข้าไปแล้วก็แบบพยายามเทกาแฟต่อเข้าไปก็อร่อยตามสูตรแบบฉบับเกาหลีนะครับตอนนี้ที่ผ่านมา เจอกาแฟที่เป็นครีมอย่างนี้เยอะมากเอารู้สึกอร่อยทุกร้านเลยอะตัวครีมข้างบนก็จะแบบติดหวานๆใช่ไหมแล้วข้างล่างก็จะเป็นกาแฟแบบก็ค่อนข้างเข้มเลยอะคือเหมือนกับแบบช็อตเข้มเลยอันนี้สั่งมาเป็นตัว dark choc ครับก็จะแบบว่าเข้มข้นหน่อยเพราะคิดว่าน่าจะเข้ากันดีคือถ้าเกิดใครมาเกาหลีแล้วเจอกาแฟพวกครีมอะไรอย่างนี้นะแล้วแบบว่าเราสามารถกินได้แนะนำเลยครับเพราะแบบรู้สึกอร่อยมากเลยเอาจริงๆ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินปูดองกันปูดองร้านนี้ก็คือแบบทุกคนแนะนำมากนะเพื่อนแนะนำเพื่อนของเพื่อนแนะนำทุกคนมาก็บอกแนะนำให้ไปกินปูดองหมดเลยแต่เกิดมาไม่เคยกินปูดองเลยครับเดี๋ยวลองดูปูดองครั้งแรกในชีวิตที่นี่เลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
เรากำลังเดินไปบัสกัน
ซ้ายขวามันเป็นไม้ตรงกลางเป็นไอ้วอไอ้
น่าจะนั่งบัสไปประมาณไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงมั้งเดี๋ยวลองไปดูที่ร้านกันว่าจะน่ากินขนาดไหนครับ
เป็น สักไว้ แต่ตรงกลาง
แล้วจะกินได้ไหมจะรอดไหม
เป็นสีดำ
เหมือนเป็นมื้อเอาใจ
แคปรูปส่งให้
ใช่
สาวๆเพราะว่าจีกับพิงชอบกิน
ตรงกลางมันจะเป็นสีดำมีเป็นร่องเหมือนกัน
นี้
กินไม่ได้ต้องกินไข่ตุ๋นไปก่อน
โอเคเดี๋ยวผมแคปส่งไปให้
มีไข่ตุ๋นมีไข่ตุ๋นไม่เป็นไร
ไอ้ตรงข้างล่างที่ดูเนาะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้กันได้แหละลองชิมไหนๆมาถึงแล้วก็ต้องกินลอง
สีแดง ไม้หมดเลย
เย่
แต่ยังไม่มีภูมิต้านทานอ่ะไม่รู้จะมีภูมิต้านทานหรือเปล่า
ต้องลองต้องลองยังพอแล้วจะติดใจ
ไม้หมดเลยใช่แล้วก็ตรงซ้ายขวาเป็นสีแดง
ลองมาไปกินกันเถอะ นี่นะครับร้านปูดอง มิชลินติดๆกันเลยนะครับ เข้ามาในร้านกันแล้วนะครับ สบายนะเราอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ
ใช้เสียงเร็วนะ สี่คนก็คือสี่
มาแล้วครับ อันนี้คือมันเร็วมากนะ เมื่อกี้คือเราเพิ่งเข้ามาแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นภายในเวลาแบบ2 นาที
2 นาทีใช่
คือไม่ต้องสั่งอะไรเลยเข้ามาเขาก็จะแบบลงให้หมดเลยว่าโอเคปูมาเท่านี้
ถามว่าเราได้จองไหม
มีเครื่องเคียงเท่านี้ นี่คือเราไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ไม่ได้สั่งอะไรเลย พร้อมใส่ถุงมือครับสำหรับร้านนี้นะ เข้ามาถึงปุ๊บก็นั่งเลยนะ ไม่ต้องสั่งอะไรเลยแป๊บเดียวเท่านั้นทุกอย่างลงบนโต๊ะหมดเลย มีไข่ตุ๋นกับซุปมาเพิ่มนะครับ นี่ มาพร้อมเลย
ใช่ใช่
ปูดองครั้งแรกในชีวิตเลย อร่อยแฮะ
ใช่ <laughs> อร่อยใช่ไหม
อร่อยเนี่ย <laughs> มันแบบไม่คาวเลยแล้วแบบมันก็แบบเหมือนแบบเนื้อแล้วก็ดูดไปได้เลยอ่ะสดๆเลยอ่ะ แล้วก็จะเป็นรสชาติแบบเป็นงาครับ แล้วก็จะเป็นแบบซีอิ๊วผ่าน นี่อันนี้ก็จะเป็นการกินแบบห่อนะครับ โดย professional
บีบปูใส่เข้าไป
ด้านปูดอง นี่บีบปูใส่ลงไป
เลอะนิดนึงนี่ฮะ
นะนี่ ได้แล้ว
เราก็ห่อนะฮะแล้วก็กิน
ฮึบ สวับ
เขินไหมสองกล้อง
เป็นไง
อร่อย
เมื่อกี้เขามาแนะนำเพิ่มด้วยนะ นี่
เอานี้กับอันนี้
สาหร่าย
สุกหรือเปล่า
นี่
แล้วก็ข้าวนะใส่วะเต็มกล้อง ปูลงไป ปูนี้หมดแล้วอ่ะ
ว้าว ลองไหม
อร่อย
นี่ของจริงแล้ว นี่ อร่อยเลยครับ ฟินติดใจร้านนี้ ค่าเสียหายจากคนละ 45,000 วอนนะครับ
โอ้ย
สองคนนี้รีวิวว่า ถ้าเผ็ดกว่านี้จะดีใช่ไหม
ใช่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ด เรามีน้ำจิ้มไงปูดีมาก
<laughs>
ใช่
เดี๋ยวปูจะเยลลี่เยลลี่หน่อย
ใช่ สดไม่มีกลิ่นคาวไง
ที่กิน4 คนก็จะ180,000นะครับ
ชัดปะ
ก็คนละ 45,000 วอนครับ ตอนนี้อยู่ที่อิแทวอนกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นสองฝั่งจะเป็นพวกช็อปแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูย่านนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรดูบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวน่าจะมีแวะไปคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาแวะร้านน้ำหอม Non-Fiction กัน น้ำหอม Non-Fiction มานะครับ มีโปรโมชั่นวาเลนไทน์อยู่ก็แถมกล่องแถมกระเป๋า อันนี้ก็ธนินเอสแนะนำมานะครับ จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับหลายร้านเลยแล้วก็จะมีพวกร้านแบบว่า accessory แต่งตัวต่างๆของวัยรุ่นนะครับน่าเดินน่าเข้าหลายร้านเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปร้านคาเฟ่ที่ตั้งใจกันมาที่อิแทวอนนะครับจะเป็นแบบคาเฟ่จะเป็นสไตล์แบบว่าเหมือนเป็นโรงรถอะเห็นรูปแล้วแบบเฮ้ยสวยก็เลยแบบปักกันมาตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า ถึงแล้วนะครับ ก็ร้านคาเฟ่ชื่อ Sanctum นะครับผมก็จะเป็นแบบคาเฟ่เล็กๆเป็นอยู่ในโรงจอดรถเลยอ่ะเข้ามาก็จะมีพื้นที่แบบแค่ประมาณ2โต๊ะเล็กๆเองแล้วก็ที่นั่งอีกเล็กน้อยเลยครับก็เมนูจะมีแค่อเมริกาโน่กับลาเต้นะครับแล้วก็มี draft beer ด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันค่อนข้างเย็นแล้วมันเลยแบบหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าเมนูอาจจะมีแค่นี้นะครับวันนี้ที่มีเขาบอกมาครับบรรยากาศอบอุ่นหลบหนาวได้ดีแล้วก็น่ารักดีครับผมเป็นอีก feel หนึ่งครับ แล้วก็กาแฟของเราครับ มาตรฐานลาเต้เลยก็เข้มๆ nutty woody ก็มาตรฐานลาเต้เลยครับ ก็เมื่อกี้เราไปคาเฟ่กันมาแถวฮันนัมนะจริงๆแล้วมันเดินจากอิแทวอนลงไปที่ฮันนัมเสร็จแล้วเราก็เลยนั่งบัสกลับมาที่อิแทวอนใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าที่เรารีบไปคาเฟ่แบบว่าเดี๋ยวกลัวมันปิดก่อนไงตอนนี้ก็เลยกลับมาเดินเล่นแถวอิแทวอนอีกรอบนึงครับนี่ก็ข้ามสะพานลอยไปก็น่าจะเป็นอิแทวอนครับ กลางคืนแล้วทุกคนหิวหาข้าวเย็นกินกันตอนนี้เราก็กลับมาที่ฮงแดเนาะเอาของมาเก็บที่โรงแรมครับแล้วก็ตอนนี้เราหาอะไรกินที่ฮงแดกันก็ตั้งใจว่าจะไปกินร้านที่เคยมาเมื่อหลายปีก่อนเนาะจะเป็นร้าน หมูย่างบนหินร้อนๆนะครับผม นี่ร้านนี้เลย
ไหนนะคะเบอร์3 นะคะ
คิวที่ 3คิวที่3แต่ก่อนที่เคยมากินมันแบบมันยังไม่ใช่ห้องแอร์แล้วมันก็จะแบบว่าเป็นแบบเหมือนไม่มีกระจกก็เป็น outdoor ไปเลยอารมณ์นั้นน่ะเท่าที่จำได้นะแล้วก็แล้วเหมือนเขาก็จัดใหม่อะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จะแบบมันจะมีหมูกระปุกหมูอยู่ เต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ใช่
อ๋อไม่บอกไม่เห็นนะนี่
ใช่แต่เมื่อกี้เข้าไปเหมือนโดนลมควันมีแต่ควันเต็มร้าน เสื้อหนาวอย่างเงี้ย
เหม็นแน่นอน
ต้องซักก่อน
พี่บอสว่าถามคนนี้ยังไงคะ
หิว
เลย หิว
อะไรก็ได้ นี่ pork shoulder นะครับ3ชิ้นนี่แล้วก็เนื้อตรงกลาง แล้วก็ pork belly 3ชั้นนี่ ร้านนี้จะลมควันหน่อยๆนะครับ มีแต่ควันทั้งร้านเลย <laughs> ค่อนข้างเยอะ ถ้ากินเสร็จก็เตรียมตัวรับความอร่อยกลับไปได้เลยครับผม กลิ่นกลับไปถึงห้องแน่ๆ ชอบความที่แบบว่าเอาเนื้อไปโดนหินอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีความเกรียมเกรียมรู้สึกว่าแบบพวกเนื้อกับหมูที่มาลงไปมันแบบว่าความเกรียมมันแบบว่า แล้วแต่จุดอะแล้วว่าพลิกไปพลิกมาโดนหินไม่โดนหินมันก็จะแบบโดนด้านนี้ไม่โดนบ้างมันก็เลยแบบกรุบๆกรอบๆดีครับผม เนื้อกับหมูก็โอเคอร่อยดี แต่เท่าที่กินดูรู้สึกว่ามัน ขาดความเข้มข้นไปหน่อยรสชาติแบบเหมือนมันเจือจางนิดนึงอยากได้แบบว่าเข้มกว่านี้แบบว่าแบบ อาจจะแบบที่น้ำจิ้มหรือว่าพวกแบบเครื่องเคียงหรือว่าอย่างอื่นที่สั่งก็ได้ครับผมรู้สึกว่ารสชาติมันจะจืดหรือมันจะรสชาติจางไปนิดนึงครับ ทุกคนร้านนี้นะครับข้างหลังนี้เลยนี่ ราคาดีมากกินไปหมดนั่นน่ะสั่งเนื้อไป2รอบเหมือนกัน แล้วก็มีพวกแบบว่าบะหมี่เย็นด้วยไข่ตุ๋นด้วยซุปอีกอะไรอย่างเงี้ยมีเบียร์ด้วยนะ85,000 วอนครับผมราคาดีมากเลยนี่เป็นฮงแดยามค่ำคืนนะครับ กลับมาที่พักเรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปตะลุย ย่านอัปปูจองต่อครับเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดียามสายนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านอัปปูจองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวน่าจะมาเดินเล่นแถวนี้กันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังหาร้านขนมร้านคาเฟ่กินกันแถวนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูว่ามีร้านอะไรยังไงบ้างดีกว่าครับเราจะมาแวะที่นี่กันนะครับนี่ ร้านนูเด็กนะครับนี่มี Gentle Monster กับ Tamburins ด้วย ร้านนี้เท่มากเลยครับที่เป็นแบบว่าไมโครครัวซอง อันนี้เป็นครีมโบเล่ด้วยนูบรูเล่นะครับ โอ้ยน่ากินทั้งนั้น ก็ตรงนี้จะเป็นแบบ เป็นครัวซองนะครับไม่แน่ใจเฮ้ย มีเป็นรูป สัตว์ด้วย
อันนี้เป็นเมนูเขาเขียนว่าพีคมัทฉะ อันนี้เป็น signature หมดเลย
สามเมนู อันนี้กาแฟสามตัวเลยป่ะไม่ใช่อันนี้ชาเขียว
อันนี้ชาเขียว อันนี้ลาเต้แต่ว่าเป็นนมโอ๊ต
อันนี้ลาเต้ ลาเต้นมโอ๊ต
ก็อันนี้เป็น black
black อะไรอะ
เขาเขียนว่า peak black อะ
black
ก็กาแฟไม่นมอ๋อเป็นงาดำ black sesame
เซซามี่เหรอ
อ๋อกาแฟงาดำเซซามี่ขนมก็จะมีอันนั้นนะครับ ครัวซอง งับ
งาดำอ่ะ
ครัวซองงาดำเหรอ
แต่ครัวซองเขากรอบ
อันนี้จะเป็นชาเขียว
กรอบแบบกรอบระเบิด
ก็จะเป็นบลูบูเร่ครับผม ตอนแรกคิดว่าข้างล่างเป็นโอริโอแต่ไม่ใช่ มันเป็นแป้งครัวซองกรอบๆข้างบนเป็นครีมบรูเล่อร่อยครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นแป้งครัวซองอะชาเขียว นี่
ไป
โอ้
อร่อย
อร่อย อร่อยเลย มา นี่ อร่อยมากเอาจริงๆเนี่ยชาเขียวมันจะหวานกำลังดีอะแล้วก็ครัวซองโคตรกรอบเลย กินแบบป้ายขึ้นมาตักนมเน้นๆเข้าไปเป็น เรื่องให้
ครบพอดีเลยสี่คน
และแล้วนี่ก็คือเมนูพิเศษของเราวันนี้นะครับไมโครซอง 4 ชิ้นประมาณ 2,500 วอนครับ ก็ประมาณ 70-80 บาทอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ลองดู กรอบๆเคลือบน้ำตาลครับผม เหมือนกินคล้ายๆขนมบัตเตอร์ฟลาย มีกิมมิกมากอันนี้ อีกสาขาหนึ่งด้วยแต่คนเยอะมากเลย นี่มีร้านหูฟังด้วย ใหญ่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่อาบูจองเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เดินขึ้นทางลาดอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาแวะร้านที่ชื่อว่าSimmons Grocery Store นะครับก็อันนี้ตามจีมาก็แบบมาดูของกระจุกกระจิกนิดหน่อยครับผมแล้วเดี๋ยวจะแวะไปดูคาเฟ่อีกสักร้านแล้วก็เดี๋ยวหาของกินด้วยแถวนี้เลยครับ ที่นี่มีอะไรนะ
อันนี้ชื่อว่า Simon Grocery Store นะคะ มีขายของกระจุกกระจิก
นี่
แต่ว่าอันนี้คนไทยน่าจะรู้จักเยอะเพราะว่าเน็ตไอชอบมาเช็คอินกัน มันจะเป็นร้านแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารัก
นี่
แต่เราต้องเดินขึ้นเขามาประมาณ <laughs> นึง
รู้ ถ้าไม่ได้มากับจีคง
นี่ไงเขาเขียนว่า
อาจจะไม่ได้แวะมา
We support local น่าจะเป็นแบบว่าของ local พวก เทป ของกระจุกกระจิกสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะมีของน้องหมาด้วยนะเฮียพี
อยู่ที่บุนเดอะช็อปกันนะครับ นี่มาเดินเล่นมันเป็น multi level store ครับ ของค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับ ก็จะมีทั้งแบบ high-end เลยแล้วก็เป็น street brand นะครับกำลังไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับตอนนี้แถวย่านอัพพูจงเหมือนเดิมชื่อว่า Standard System ครับ Signature ของเขาจะเป็น Honey Bee นะครับกาแฟจะใส่รังผึ้งข้างบนแบบนี้ครับ
This one biting and one drinking over and over again. Repeat.
อ๋อ
Additionally,
one bite and then drink.
yes, without stirring, no mix.
โอเคโอเคให้อันนี้นะครับ
Okay.
ไม่ให้คนนะครับให้กัดแล้วก็ดื่มกัดแล้วก็ดื่มเลยจะเป็นกาแฟครีมนะครับ อันนี้เป็นกาแฟ signature เขาเป็น honey แล้วข้างล่างก็จะเปิดเป็นลาเต้นะครับผมก็เป็นกาแฟกับนมเขาบอกว่าให้กินกัดอันเนี้ยหนึ่งคำแล้วค่อยดื่มหนึ่งคำไปเรื่อยๆห้ามคน
ห้าม stir ใช่
ใช่ก็เลยเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง เป็นลาเต้ที่แบบเข้มเลยอ่ะแล้วก็มีหวานปลายทั้งหมดที่เป็นของแบบเพราะว่าหวานอันนี้มันหวานอยู่ยาวๆทั้งปากยาวๆเลยอ่ะสุดท้ายจะเหลือรสกาแฟค้างๆไปผสมกับแบบหนึบๆของน้ำผึ้งเฮ้ยของตัวรังผึ้งอ่ะโอเคดีนะมันแบบมันรู้สึกว่าแบบมีมิติขึ้นแบบว่าได้เคี้ยวแล้วก็ยังแบบมีความหวานต่อไปแล้วตรงเนี้ยเขาทำไม่ได้หวานมากเลยแทบไม่มีความหวานเลยไปหวานตรงนี้แทนตัวนี้เป็นกาแฟที่เราชอบมากของทางทริปนี้กินทุกร้านกาแฟกับครีมนี่แหละ
รังคือ ตัวนี้
ชื่ออะไรจำชื่อ
มันแบบไอสไปเนอร์สไปเนอร์อะไรไม่รู้อ่ะ
ยากๆ
แบบยากๆนึงแต่ว่าแบบชอบทุกร้านเลยนะอร่อยทุกร้านเลยอ่ะกินปุ๊บจะมีหนวดทันที แบบนี้ <laughs> ไม่หายวะ
เลอะเหรอคะ เขามีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนเผื่อว่ากินเสร็จแล้วจะได้สามารถที่จะ <laughs> เช็คได้ว่าปากเลอะหรือเปล่า
อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆทุกร้านละไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ว้าวแตกต่าง
แตกต่างกันมากกาแฟข้างล่างก็คนเข้มๆอยู่แล้วแล้วก็ข้างบนเป็นครีมแต่ว่าอันนี้เขาให้เลือกได้ว่าข้างล่างจะเป็น base ลาเต้หรือว่า base ตัวอเมริกาโน่
อ๋อเลือกได้ด้วย
หรือว่า black หรือ white Standard System นะครับ เดี๋ยวกำลังเดินไปที่ห้างนะครับตรงอัปปูจองก็จะเป็นตัวห้างแกลเลอเรียนะครับเมื่อกี้ พี่สั่ง drip มาด้วยอร่อยมากเอาจริงๆคือรสชาติมันดีอ่ะมันรู้สึกว่าอันนี้ที่ชิมมันจะเป็นแบบว่ามันมีทั้งแบบแนวแบบ woody nutty ผสมกับ fruity มาในตัวแบบด้วยอ่ะสดชื่นรู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟร้านนี้ดีจังเลยแล้วก็ถ้าเกิดสั่งตัวกาแฟกลับบ้านนะครับผมเขาทำ hand drip ให้ด้วยนะเนี่ยแก้วหนึ่งทำให้เลยก็ยังไงลองเผื่อถ้าใครชอบอ่ะก็ซื้อตัวกาแฟกลับบ้านเขาก็ทำ hand drip ให้ด้วยนะครับนี่แนะนำเลยร้านนี้ กาแฟอร่อย อันนี้ก็จะเป็นย่านที่เป็นแบบว่า high-end หน่อยนะครับนี่ แต่แบบแต่ละแบรนด์ก็คือสวยเลยนะเนี่ยตึกชาแนลตึกโฟลากาโมตึกคาเทีย แวะมาเดินเล่นต่อแถวกังนัมนะครับ เสื้อผ้าเขาก็จะแนวๆแบบมินิมอลหน่อยใส่ง่ายๆนะครับราคาดีด้วยแนะนำเลย เพื่อหนาวดาววันนี้นะครับ ก็จะ100,000กว่านะครับผม ตกประมาณเกือบ3,000กางเกงผ้า 45,900 น่าจะประมาณ1,000กว่าบาทสเวตเตอร์นะครับน่ารัก39,000กว่า 40,000เสื้อยืดนี่เสื้อยืดธรรมดานะครับ 13,900ผลประกอบการวันนี้นะครับ
แต่มันไม่กระแทกอ่ะถ้ามันกระแทกมันก็หล่นแต่แรกเอ้า
เดี๋ยวกลับ โรงแรมจัดของอย่างเมามันแน่นอน ลองเลือกกันอยู่นะครับว่าจะกินร้านนั้นร้านนี้นะครับ สรุปว่าจะไปร้านนี้กันนะครับ กินไก่ทอดกับเบียร์ร้านนี้นะครับ ที่ฮงแดมาแล้วนะครับ boneless ของเรา3รสชาติ นี่นะครับ นี่ ควันขึ้นอยู่เลย รสชาติก็ไม่หนีไทยเท่าไหร่นะก็มาตรฐานนะครับได้ feel เกาหลีที่แท้จริงพร้อมกับสิ่งนี้ อบอุ่นและสดชื่น รามยอนเรามาแล้ว homemade มากๆเลย หน้าตาเหมือนที่เราทำที่บ้านเลยนิดนึง โอ้ยแต่แบบ อร่อยชัวร์ โอ้ย นี่สิของดี ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันสุดท้ายนะครับ วันนี้เราก็ออกมาแถวอันกุกนะครับผมก็คือบริเวณที่เรามาเมื่อวันก่อนนะครับ ที่เป็นหมู่บ้านเกาหลีครับ แล้วก็วันนี้เราตั้งใจมากินร้านอันเนียนนะครับผมวันก่อนกินไปแล้วรอบนึงก็อร่อยนะครับ ก็เลยตั้งใจมาอีกทีที่สาขานี้ด้วย ก็เปิดเช้าด้วยนะครับ อันนี้เห็นใน Google Map บอกก็เปิดตั้งแต่7โมงนะก็เลยตั้งใจมากิน ส่วนใหญ่ร้านเดินเล่นร้านกินข้าวมันชอบเปิด late อ่ะก็เลยตั้งใจมากินร้านนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเดินเล่นแถวฮงแดกันครับ เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ชิลๆได้สไตล์ feel เกาหลี เรามาเดินเล่นเก็บตกกันที่ฮงแดนะครับผมก็กะว่าจะซื้อของฝากเดินเล่นดูอะไรแถวนี้แป๊บหนึ่งก่อนที่จะต้องกลับไปโรงแรม แล้วก็เตรียมรอรถมารับนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแหละ เดี๋ยวรถน่าจะมารับช่วงประมาณ3 โมงครับผมก็มีเวลาเดินอีกสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะไปสนามบินอินชอนครับผมประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำ tax refund ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินขึ้นเครื่องครับผม Boarding เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราได้นั่งแถวด้านหน้าสุดไม่เคยนั่งแถวนี้มาก่อนเลยนะครับก็จะมีlegroom เพิ่มอีกหน่อยนึง ตรงนี้ ก็สำหรับ Korean Air นะครับ online check in ก็กดเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ก็กลับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ เราไปเที่ยวกันที่โซลเกาหลีใต้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกันนะครับ แล้วไว้ไปเที่ยวกันอีกครับผม บ๊ายบายค่ะ